ก่อนเบ่งคิดนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือกดซุปเปอร์แต่งให้แน่เด้อทุกคนสบายดีเดนะพ,พ่อแม่พี่น้องบ่งสิุกุลทุกคนตอนนี้ก็เป็นไม่ได้หกแดงทุกคนก็คือว่าเขาจะเอาสีขาขาส่งขาซัดโชว์ขึ้นยหยาหมอห่อนมหม้อห่อนเพียงหงเนี่ตอนนี้ก็ลังมี มี่บนขาสัตว์ขดอันน <c ười> <c ười> ี <c ười> <iden> ้ก็วิลาฟุกเชื้อหมุนก่โเฮยเสาขอกเาขวมีคบไปเลยครบีว่จุโซ่อืมสีงามสีงวเนะทุกคนงอเลควายอ่ะอืมันมีอะไรบ้างนี่มันมันปวดหน่อยดูงเนาะมันอ่อน ใครคือเต้องไารทุกมือกันขาไหวเลยบื่อไมีนะีหมไปกันเยแล้วมีตัองีหมไปทุกคนคตเสด็จมาไหวแล้ววัดนี้อนตตัย้อนยนีสไลด์่ไม่ได้เขาเจาะมาขาหอมเลยทุกคนหอมเป็นผู้ดีจนแจ้งนี่ไม้องนตโดนัวชินอตางบอก่โดนเลยเปไอติมจัดเร้่อยเู่คนไหนนะจะตั้งจะจัคือบอลนั่นเลยโอ้ไอซู

เอาวะเขาอยากเปลี่ยนจุอยู่จากมนเปลี่ยนเป็นจุอยู่สุดหอนเลยตัดยอนสุดยอเนกุศมีีเมียงอนก็โลเทเ่ย แอกดีนผานลีนูดเก็บซิปนี่มัก็บซินหนึ่งอนี่ถูกมือเนาะโอ้ยน่องข้าวหนองก็หาเต็นชิปสองมุ้งเลที่มาซื้อเอตเตอนนะโอ้ใช่หน่องข้อเบิร์ใหญ่ไหมเนี่ยข้อแบบเก่าหนึ่เก่าหน่นึ่งเก่าเก่าหกเก่าเก่าหกเนบนโอเค ไปเ่มนันยบัดเด๋ยนนี้ไปทางคนอะไรไปซื้อทางสะพายอะไรกนเลยเนยูกไก่ย่างข้างตักสะพายไก่สะพายก็หนึ่งสี่หกหนึ่งกัาเก้าหกโอเคตอนนี้ก็ข้อเบื่แล้วไปทุกคนเพื่อบัดเขาามาสบาย มีสยักจีบจีใหม่ต้แาคสาโอ้ทไกนโอขอบใจขอบใจเลยเฮีอให้น้องเลยด้ซื้อเพิ่มอะไรจะคิปตั้งเลยเฮีะโอ้จะได้สายไม่โดนนะแชลบแหลมแท้แอยู่หน้าหมาเราอ๋อ อยูอะไรวะทีไทีต้เ่โอ้ยหมูเก่าแล้วทุกคนนอนนี่เป็นมูเก่าเเวกนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่เื่อนไอโซซะเดี๋ยวเอาตัวกอบหมูทุกคนลัาจกที่มาที่ห้องข้าก่ากขนาเห็ดขว้าี เทปสีปใครทโอ้ยคมันลำปีงไล่กก่อนคองปีกเลยอันของขีดเล้ยจบรีสปี nhé nào xin chào anh tập nha ừ, oh, oh. À, ừ. ừ. Một cái này một hai ừ. cái mưu mưu อาลูกตกไปนึ่งจะคล้องแล้วสิเลยจะคล้องเห็ดเนาะ่าด้กินตาหนึ่ง้ากเจี๊เบสยเก้าว่า่าไนเ็ถือเล้ยเอ้อมึงสิมมึงทาย้หน่ถ้าไหก็ถือเลเอ้าท่าไนก็สิมิึงโอยเฮงเฮงเฮง นี่นี่งีต้ใจะือเาใ่เยจาอโซคนาทุกคนถือเลขเราซีโตสาหานกีดเรือประมาณสามหมื่บาทสามหมื่นบาททุกคนโอ้ยไอเพิ่นนาสรางมีใจนะทุนตอนนี้ก็รู้มาเปีย เห็ดครบไปเลยทุกคนเศรษฐศสทุกคนค่าเกินแน่เลยมาเพียมาเพียพ mm hmm. ี่น้องเรบๆบๆทุกคนมาเพียโอ้ขากอะไรชัฮะพอะไอไรดิฝากอตาเออยเจอแล้วใช่ไหเห็นใช่ไหมามถือเอาไปเอาดิไม่ได้ใส่เอาไปถนี้สามหมื่กว่าบาทเนาะ ตัวอ <cko disgu ised> <re> ืนอีกเลยังตัวอื่นังตวอื <crawl prejudice> ่ีกรวมๆก็หอยแซวกาะดานเกเกบสหาแหาอะไรก็ประมาณสาป่ายสาป่ายละสี่หมื่นหันสือหาพันกีบเลยน่0สี่หมทุกคนเอยถือสี่หมเห่งนี้เอามอใหม่ไว้เลยมาหน้าเขาปุ้งเะเอทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันตอนนางกิเขาเลยตอนนี้ห่าเห็ดไก่เสียนเสียไปเลยต้มกระสุกเลยว่ายังมันเื่อปนใดเลยใส่เอีเหือลงไป อย่ากินไปเปไ้มนมือเส่าโอ้กดมาเลยเห็นไหมแลวก็เดยมาเพียตันีซุปสำละแก้วขมบเที่แ้วหัวทย่ใหญน่ก็หัวที่ใหญ่ก็ในวิ ถเหล็เมวะถือเล็โอ้เป็นปักโตกบบอเนาะมาเอมือเเิจจักไปใชโอ้ยไปนอกไหนึงสิ่าสม่เลยทุกคนเนี่ยเอาดิ Minh nộp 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 rất nộp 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 nó nộp ดูเด็กอะกินเขาเว้ยเด็มือน้่ินี่เด็กน่้จนะเนาะจะว่าไงเจ้าเขาจะพุงดูพุงนะมาปิดมาตามดเอโดแล้วสาวหรอเปล่าอโดเออสรางเงินี่ยิจะชุดเออสาวหรอเปาผแม่หน่อยก็แซ่บแ่กเป็นีบ้านทุ่ห่าก้อยซุกทุกคนก็ไม่ใหญ่่เยอ

มองขยงมองขยงหนาบัดเลยเออขาบัดมอเขยงก็คือแม่ไี Blue อกเบอตอนนั้นเขาเอามาเขาเอามาเขามาผักไปยี่หันเด้ครก็ใหญ่ห่ไปจุดไดเลยแน่นมันมองว่ามีหันขาปุ่นนี่ขาบัตเลยชัวร์ไเนี่ยดะเดบอ